ปึ๊บ
ก่อนนะนกสองตัวข้างบน
กลางมากเกิน มานุชมา ก่อนนี้ด้วยก่อนนี้ด้วย
ให้กับดารากัน
มามามา
ให้กับดารา ไอ้นุชมันมักไทยไหนก็คือกับพี่รุ้นแหม ส่ง ส่ง
ถ่ายไปถ่ายไป
กูเลยว่ามั่นใจเลยสัว
เดี๋ยวก็ไปดูในวิดีโอเอา ตอนนี้ไม่ต้องมองไม่ต้องเบิ้งไม่ต้องเบิ้ง
ส่งกับเกือบบ้างดูหน่ะมาเตีย เลยประมั่นใจเลย
มอหินขาวครับ ถ้วยฟีฟ่า ถ้วยบอลโลก หนึ่งเดียวใน ภูแลนคามอหินขาว ชัยภูมิ
มันเป็นภาพนิ่งหรือมันเป็นวิดีโอเนี่ย
ใช่
โอ้เตียวิดีโอ วิดีโอ เล่นไป
ใครคนสวยนะครับใครคนสวย น้องนุชโดชีวัน
นี่พาเพื่อนมาเที่ยวค่ะ พาพี่มาเที่ยว พาหนุ่มใต้มาเที่ยวอีสาน รถผู้ใดข้างหลังงามไหม ทำไมไม่ถ่าย
เดี๋ยวเราไปถึงที่ด้วยกันเลย
จริงๆมันมีห้าก้อนคือว่าไปเรื่อยๆไม่มายืนทำไมอยู่
มา โอเค
เอาก็เดินไปสิ
ถ่ายดูที่ว่าหนูกับหินอะก้อนใหญ่ขนาดไหน
หินใหญ่จริง
กางเกงมัน
บ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นบ่เห็น
บ่ต้องเบิ้งมันก็บ่เห็น ถ้าเบิ้งก็เห็น ภูแลนคานะครับ มอหินขาวถ้วยฟีฟ่าถ้วยบอลโลกนะครับ ที่ขึ้นชื่อ ลือนามนะครับ Unseen Thailand เดินมา เดินเข้าไปเข้าก่อนเข้าก่อนเดี๋ยวถ่ายก่อน สาวสวยชัยภูมินะครับ สาวสวยชัยภูมิ นี่ สาวสวยเมืองชัยภูมิ สาวสวยท้องถิ่น
เคยสาวและเคยสวยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ
สวยอยู่ผ่านเวทีมาแล้วค่ะผ่านเวทีมาแล้ว
ไป
เวทีนางนพมาศตกรอบ
มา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  สวยมากสวยมาก
อันนี้ก็แปลกเนาะเนี่ย ตรงนี้ที่ว่าถ่ายไอ้ที่มันคนจะรู้จักเยอะก็หนังเรื่องพระนเรศวรน่ะตอนสุดท้ายน่ะ
เหรอ
ที่มีคนนอนตายเยอะๆน่ะเขาเอาชาวบ้านมานอน
ไอเป็นคนบอกไหม
อ่ะ
ภูแลนคา
นั่นแล้วเอาเอง
มอหินขาว ถ้วยฟีฟ่า นะครับ Unseen Thailand วันนี้นะครับเป็นวันหยุด ที่แสนสบาย มาดูกันครับ
นี่โอ้ตัวนี้สวยมากเลยเนาะ
ถ้วยฟีฟ่าภูแลนคา
เอาให้เห็นก้อนนี้นะเออเออนั่นแหละ
มอหินขาว
โอ้ตัวนี้เหมือนเป็นคนเนาะ
เนาะปาก
เหมือนเป็นปากมันเป็นจมูกนะเนี่ย
มออย่ามาอย่ามา มอหินขาว
ฮึบ
นี่
เออ <laughs>
เล่นเป็นเด็ก
เอาเถอะมีความสุขก็ทำไป อันนี้
นี่ก็เป็นดังเนาะตรงนี้ก็เป็นปาก
อืม
โอเค